ที่เห็นนี่คือวัดไทยเชตวันมหาวิหารเดินทางเดินเข้ามาในวัดเนี่ย จัดรูปแบบได้สวยชอบใจ เหมือนม่านเลย หลายคนเข้ามาแล้วประทับใจตรงนี้มาก นี่ก็ปลูกดอกดาวเรือง ต่อไปก็จะรุ่งเรือง วัดนี้อยู่ห่างจากวัดเชตวันจริงๆประมาณ2 กิโลเท่านั้น อยู่ในโซนเดียวกันสมัยก่อนก็เดินด้วยกันได้แต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยอยากจะเดินแล้ว สมัยก่อนเดินเท้าได้ นะ นี่ อยู่จุด ตรงกลาง ด้านขวานี่เป็นห้องสุขา ตรงนี้เป็นที่พักผู้แสวงบุญ ตรงนี้คือที่จอดรถข้างหน้านู้นเดินไปสัก20 เมตร นี่คือดอกดาวเรือง อันนี้คนงานชาวอินเดีย จะมาแบกของแบกกระเป๋าขึ้นรถ ให้กลุ่มคนไทย เนี่ยวัดไทยเชตวันมหาวิหารนครสาวัตถีประเทศอินเดีย นี่ดอกดาวเรือง นี่ร่มรื่นอย่างนี้ แล้วดูดอกหน่อยนี่ดอกอะไรเอ่ย นี่ดาวเรืองดาวโรย มีเหลืองกับเหลืองอ่อน เหลืองกับเหลืองอ่อน หมอกลงพอสมควรไม่ค่อยหนาว ทำให้รู้ว่าโลกเริ่มร้อนปกติต้องหนาวมากๆสมัยก่อนต้องหนาวมากๆเดี๋ยวนี้ วันที่ 29 พฤศจิกายน 2556 16 องศาเองสมัยก่อนหนาวมาก เพราะภาวะโลกร้อน แต่ชาวอินเดียเขาสบายเขายากจนเขาไม่ค่อยมีผ้าห่ม แต่ประเทศเมืองร้อนเนี่ยจะอยู่กันไม่ได้ น้ำจะท่วมโลก <laughs> นี่คือเรือนรับรองตรงกลางเป็นที่สวดมนต์ ถวายสังฆทานอะไรอยู่นี่หมดสำนักงานของวัดอยู่ตรงนี้ ด้านหลังเป็นอาคารที่พักกำลังสร้างเป็นโรงอาหารด้วยแล้วก็ เป็นที่พักด้วย <coughs> ที่พักมี2แห่งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า ตรงนี้รู้สึกจะเป็นพระศิวลี
การเอาของอะไรในห้องอีกไหมคะ
เดี๋ยวดูนกหน่อยนกอะไรเอ่ยซูมดูนกหน่อยซูมดูนกหน่อย นี่ซูมดูนกหน่อย นกอะไรเอ่ย แวบ
เราผมนอนแล้ว हाँ भैया ये बहुत बुरी खबर।
วันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน 2556 คณะชาวไทยที่มาพักที่วัดไทยเชตวันมหาวิหารนครสาวัตถีประเทศอินเดีย มี2คณะคือคณะมาจากกรุงเทพและคณะมาจากภาคเหนือแถวลำปางมารวมกันหลายจังหวัด ก็เลยเรียกว่ากลุ่มลำปาง มาเสียชีวิตที่นี่เจอความหนาวเสียชีวิตที่นี่เนี่ย พอเช็คคนขึ้นรถเลยรู้ว่านอนตายเสียชีวิตที่นี่แต่เป็นคณะที่มาจากภาคเหนือแต่ไม่รู้มาจากจังหวัดอะไรเดี๋ยวกำลังเช็คอยู่ แต่ทางคณะเราเรียกเขาว่ากลุ่มลำปางกับกลุ่มกรุงเทพ เนี่ย นอนตาย ที่สาวัตถีถือว่าได้บุญ <laughs> เสียชีวิตในแดนพุทธภูมิ <coughs> เสียชีวิตในแดนพุทธภูมิ <coughs> ในวัดด้วย พอรู้ตอนไหนตอนเช็คขึ้นรถ
ตอนเช้านี่ยัง
เย็นก็เลยเสียชีวิต เป็นเรื่องที่จะเรียกว่าน่าเศร้าก็ได้น่ายินดีก็ได้เสียชีวิตที่นี่แต่ว่ามาเสียชีวิตที่ ต่างถิ่น แต่ก็ไม่หนาวมากเพราะ 16 องศาเท่านั้นเองนะ 16 องศาเท่านั้นเอง 16 องศา 16 องศาเท่านั้นเองไม่หนาวมาก นะ กำลังจะไปเที่ยวก็มาเจอเหตุการณ์นี้ ท่านพระอาจารย์ผู้เป็นพระพิธีกรบอกว่า คือเรามาที่เราเจอคนตายเยอะมากแล้วเขาจะแห่ศพไปเผาเดี๋ยว รามรามสัจจังแห่ รามรามสัจจังแห่คือความตายเป็นเรื่องธรรมดา นะท่านบอกว่าที่อินเดียนั้น เรื่องของ การเกิดเป็นเรื่องใหญ่ การแต่งงานเรื่องใหญ่เรื่องตายเป็นเรื่องเล็กท่านว่างั้น รามรามสัจจังแห่ <laughs> รามรามสัจจังคือ ว่า พระรามของจริงก็คือความตายของจริง แล้วเขาก็ไปเผาดื้อๆง่ายๆจบไม่มีอะไรนะ เรื่องแต่งงานของลูกสาวเป็นเรื่องใหญ่ <laughs> เรื่องเกิดเป็นเรื่องใหญ่เรื่องตายเป็นเรื่องเล็กรามรามสัจจังแห่ แล้วเขาจะแห่ศพตุ้ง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 ไปแล้ว <laughs> โอ้ภูเขาอะไรเอ่ยอยู่นู่นนะ บ้านคนหรือภูเขากันแน่นั่นน่ะ นั่นน่าจะเป็นกุฏิหรือเจดีย์นั่นน่ะใหญ่เบิ่มเลยนั่นน่ะนู่นเดี๋ยวซูมให้ดูไกลๆนะ จะซูมได้เปล่าเอ่ยไกลมาก ใครขึ้นไปแต่เช้าเชียว รามรามสัจจังแห่ คือ ผู้ถ่ายเป็นคนยิ้มง่ายอะไรเรามาเป็นเรื่องดีไปหมด <laughs> เรื่องความตายก็มาเป็นเรื่องตลกไป โอ้ย นี่โอ้โหใครขึ้นไปก่อนคณะเราอีก เดี๋ยวคณะเราจะกลับมาที่อีกรอบหนึ่ง นี่ทางวัดจัดสถานที่ดีมาก พระที่นี่จะเป็นพระที่ขวนขวาย ต้องเรียนให้จบด็อกเตอร์กันทั้งนั้นเลยเรียนไม่จบก็พยายามพยายาม พระสายอินเดีย นี่ วัดไทยเชตวันมหาวิหารที่คณะของเราพัก รู้แล้วล่ะผู้เสียชีวิตก็คือโยมที่มาจาก เชียงรายเชียงใหม่ลำปาง3จังหวัด ก็เรียกว่ากลุ่มลำปาง <coughs> เนี่ยกำลังเช็คอยู่จะจัด งานศพยังไงจะส่งศพกลับประเทศไทยยังไง เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ทุกเวลาเกิดแก่เจ็บตายเรื่องธรรมชาติ ดูสาวัตถีต่อ จะว่าหนาวตายก็ไม่น่าใช่เพราะว่าไม่ได้หนาวกว่าภาคเหนือไทยวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง 29 พฤศจิกายน 2556 16 องศาเท่านั้นเอง แต่เย็นหน่อย นะ บางที โยมอาจจะเคยเกิดที่นี่แล้วมาตายที่นี่ นี่แหละเรื่องความตาย คาดการไม่ได้ เกิดที่นี่ตายที่นู่นเกิดที่นู่นตายที่นี่เรื่องธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทแต่อย่างน้อยที่สุดโยมมาแสวงบุญ เพราะฉะนั้นขึ้นสวรรค์แน่และเสียชีวิตที่วัดไทยเชตวันมหาวิหาร วัด ถือเป็นวัดชั้นดีซะด้วย นี่คือรถบัส ของญาติโยม ที่มาจากสายเชียงรายเชียงใหม่ลำปางเรียกว่ากลุ่มลำปาง จะไปแล้วไปไม่ทันแล้ว เขาต้องไปสาวัตถีต่อคืนนี้เดินทางอีก12ชั่วโมง จากสาวัตถีไปพาราณสีอีกประมาณ 8-12 ชั่วโมง คืนนี้จะไปนอนที่พาราณสี ที่นี่คือวัดไทยเชตวันมหาวิหารดูป้ายนี่ดีว่าทำไมคนบางคนจึงรวยเอารวยเอาทำมาหากินคล่องนั่นง่ายเพราะว่าเขาทำบุญแบบนี้นี่ ดูอ่านเอาเองแล้วกัน วัดไทยเชตวันมหาวิหารวันที่ 29 พฤศจิกายน 2556 เสาไฟฟ้านั่นน่ะอีกาประเทศไทยไม่ค่อยเจอแล้วที่นี่เจอเยอะ นี่โหลดกับจะโหลดกระเป๋าขึ้นรถ กำลังจะโหลดกระเป๋าขึ้นรถ วัดไทยเชตวันมหาวิหาร ชอบซุ้มประตูทางเข้าวัดมาก ชอบซุ้มประตูทางเข้า นึกแต่แรกนึกว่ามีต้นไทรนิดเดียวนอกนั้น ก็ซุ้มอะไรไม่รู้ใบไม้ร่วง ย้อยลงมา สวยมากน่ารักดูดี นี่ไง เหมือนซุ้มแต่งงานเลย
เจ้าก็ มึงยังจะได้เนาะ เอาเปิดอันเปิดไก่ ไปนอนในฮัน
นี่ เมื่อดูต้นดาวเรือง วัดไทยเชตวันมหาวิหาร
พระอาจารย์ไปดูศพสิคะ ตายคนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวไปโยม ในระหว่างที่มานั้นพระอาจารย์ผู้เป็นพระวิทยากรจะพูดภาษารามรามสัจจังแห่รามรามสัจจังแห่ถามแปลว่าอะไร อ๋อพระรามรามคือพระรามก็คือพระรามเป็นของจริงก็คือหมายความถึงความตายเป็นของแท้ รามรามสัจจังแห่แล้วก็แห่ศพไปตุ้ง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 แห่ศพเหมือนกีฬาสีอ่ะ รามรามสัจจังแห่รามรามสัจจังแห่เขาว่างั้น ก็ชอบใจวันนี้เจอของจริงเลยคณะคนไทย คณะคนไทยนี่เอง เรื่องความตายเรื่องธรรมชาติอินเดียนั้นเรื่องตายเป็นเรื่องเล็กเพราะคนเขาเยอะ ตาย10 20 คนเรื่องธรรมชาติธรรมดา ว่าอย่างนั้น ไอ้ที่ไม่เป็นข่าวเยอะไอ้ที่ลงมีข่าวไปถึงเมืองไทยเป็นเรื่องเล็กน้อยว่างั้นจริงๆเยอะอย่าเวลาเจอคลื่นความร้อนทีเนี่ยคนตายเป็นพัน แต่คนเขาเนี่ยระดับแตะพันล้านแล้วเยอะมากจริงๆ วัดไทยเชตวันมหาวิหารเราได้อยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้ว ได้เสียชีวิตที่นี่สุดยอดเลย
ตอนนี้ไม่ค่อยมีควันแล้วค่ะตอนแรกพูดมีควันตอนนี้ไม่ค่อยมีควันแล้วค่ะไม่เห็นแล้วค่ะ ที่จริงท่านน่าจะมาถ่ายตอนที่พูดออกมา
เนี่ยดีนะสวยยังเลยเนี่ย
ยังมีอยู่นะ
ที่เห็นนี่คือสภาพภายในวัดไทยเชตวันมหาวิหารเรียกม่านบาหลี ไม่ใช่ม่านไทรต้นไทรข้างๆม่านบาหลีสวยงามมากเห็นที่เดียว นะ เห็นภาพนี้แล้วพระองค์รูปไหนจะจัดสวนในวัด จัดวัดให้เป็นแบบนี้ก็ได้ดีมากเลยเจอที่เดียวคือวัดไทยเชตวันมหาวิหารอินเดียสาวัตถีอินเดีย แคว้นโกศล วันนี้เดี๋ยวจะไปเฝ้า พระเจ้าโกศล
ชูมือชูมือ
จะไปบ้านนางวิสาขาจะไปบ้านนาถบิณฑิกาเศรษฐี
ยกมือยกมือนี่
ม่านบาหลีสวยมากเดี๋ยว
มาหลีให้ท่านเลย
ไม่ใช่ม่านไทรนะม่านบาหลี
เนี่ยบ้านมาหลีท่านพูดนี่
โอ้สวยเดินแล้วคิดถึงสถานที่แต่งงานเลย ต้องเลือกสถานที่แต่งงานอย่างนี้
นี่สถานที่แต่งงาน
อาจารย์เรียกขึ้นรถแล้วครับ
ได้เลย
นี่คือสวนพฤกษชาติสวนรุกขชาติ วัดไทย เชตวันมหาวิหารอินเดีย อันนี้เหี่ยวแล้วโตมานานแล้ว เหี่ยว นี่ดอกดาวเรืองเหลืองอารามดูแล้วสดใส ที่นี่เมืองหนาวเป็นวัดที่หนาวที่สุด ในบรรดาทุกวัด พุทธคยานั่นร้อนไม่หนาวนะร้อนพุทธคยานั่นร้อน เมืองในหมอกคล้ายๆน่าจะเป็นคล้ายๆบรรยากาศน่าจะคล้ายแม่ฮ่องสอน นี่ ความตายเป็นของยั่งยืน ความตายไม่เที่ยง ความตายเที่ยงแท้แน่นอน คณะของเรากำลังจะขึ้นรถไปเที่ยวแล้ว พระอาจารย์เครือเจดีย์อะไรครับ ที่เห็นไกลๆนั่นแหละคือที่แสดงยมกปาฏิหาริย์ลืมเดี๋ยวต้องไปเช็คที ถ่ายจากวัดไทยเชตวันมหาวิหาร ยอดสูงๆนั้นเป็นที่แสดงยมกปาฏิหาริย์ไม่รู้เจดีย์อะไรเดี๋ยวเช็คข้อมูลทีหลัง ถ่ายจากวัดไทยเชตวันมหาวิหารที่แสดงยมกปาฏิหาริย์ถ้าใครได้พักที่นี่สามารถเดินไปดูได้เดินไปได้แค่ประมาณน่าจะ500 เมตรจากตรงนี้ ไม่รู้พระองค์ไหนขึ้นไปอยู่บนยอดเขาเลยแสดงยมกปาฏิหาริย์ ยาปาฏิหาริย์ที่เป็นคู่คู่ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนู่นกดเข้า YouTube พิมพ์ว่ายมกปาฏิหาริย์ก็จะเจอ เข้า YouTube แล้วจะ เจอ แอนิเมชันเรื่องยมกปาฏิหาริย์ มา500 เมตรจากนี้ไป จากวัด ไทยเชตวันมหาวิหาร เจดีย์ที่แสดงยมกปาฏิหาริย์มีพระขึ้นไปอยู่บนนั้นหลายรูปเลย นี่คือประตูวัดไทยเชตวันมหาวิหารเราพักที่นี่